สวัสดีค่ะ พรพร family ค่ะ คลิปนี้มาถ่ายรูปมะม่วงค่ะ ลูกมะม่วงเบา มาชมกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือรุ่นที่รุ่นเดียวกับที่เก็บไปคราวที่แล้ว มาดูว่าตอนนี้ ตอนนี้มะม่วงเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือดอกข้าวก่อน เขาก็กำลังโตค่ะ นี่ ใหญ่กว่าหัวแม่มือหน่อยนึง นี่ ดูที่เป็นช่อช่อ นี่ค่ะ วางระยะเลย แล้วนี่รุ่นก่อนยังไม่หมดค่ะ เหลือไว้ นี่ค่ะ อันนี้คือเอาไว้สุกเพื่อที่จะ เก็บเม็ดไปเพาะค่ะ แล้วก็ นี่ หลบอยู่ในมุมนี่อีกช่อหนึ่งค่ะ ลูกใหญ่ๆเลย มองเห็นไหมนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดลูกหนึ่งช่อมีเจ็ดลูกข้างใน นี่ค่ะ นี่ เอามาให้ชมใกล้ๆเลย อัปเดตกันไป นี่ค่ะ นี่โอ้โห นี่ ช่อนี้อืม ลูกเล็กลูกใหญ่ อืม อืม ข้างบนนี้กำลังเล็กๆ อืม อืม ข้างบนนู้นก็มีเห็นไหมคะ นู่น แล้ว อุ้ย อืม ดอกเพิ่งมาก็มี ให้ดูดอกดอกดอกนี่ เพิ่งแทงช่อดอกก็มี ทางบนนู้นก็มีอีกช่อดอกค่ะ นี่ ช่อดอกช่อใหญ่ๆ แล้ว เห็นไหมคะอันเก่าก็ยังมีซุก อยู่ใต้ใบ เนี่ยค่ะ นี่ลูกใหญ่ๆเห็นไหมคะ ซูมดูกันชัดๆเลย ซุกอยู่สามลูก แล้วก็ นี่ ช่อใหญ่ๆเลย อันนี้ยังโตไม่พอ รอโตอีกนิดนึง แล้วก็มีบางส่วนที่เก็บลงมาแล้ว ดูนะคะ อืม นี่ อันนี้คือที่เก็บลงมาแล้วที่เหลืออยู่บนต้นเมื่อกี้ นี่ค่ะ นะคะ นี่เลยลูกสวยๆอันนี้ นี่หล่นลงมา นี่ค่ะ แล้วก็นี่อีกช่อหนึ่ง นี่เลย นี่ สวยๆ นี่อีก นี่ค่ะ แล้วก็มีสุกหนึ่งลูก นี่ค่ะ นี่คือมะม่วงเบา ที่สุก นี่คือโตเต็มที่ โตเต็มที่ของมะม่วงเบาก็ลูกประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือเขาสุกบนต้น เพิ่งเก็บลงมา
ก็รู้อยู่ว่าจบแล้ว
นะคะ
ทำไมมันต้องอเมซอนทุกทีอะ
อืม นี่วันหยุดวันนี้ต้องหาส้มตำมากินแล้ว
เวลานี้มัน
มียอดมะยมอ่อน
แก้วเดียว
ๆอืมแล้วก็มะยม มะยมก็สุกค่ะ สุกเพราะว่าไม่มีคนกินเปรี้ยว แล้วมันอยู่ สูง ต้องปีนต้นมะม่วงไปเก็บถึงจะได้ นะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็เอาไปแช่เกลือ เป็นดอง ลดความเปรี้ยวแล้วก็ เคี่ยวน้ำตาลทำแช่อิ่มแช่ตู้เย็นไว้กิน จบคลิปนี้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ